ອັນນີ້ກໍຄືໃນລົດເມເລີຍ ແຕ່ວ່າຢູ່ຍີ່ປຸ່ນດ້ວຍມາລະຍາດເຂົາຈະບໍ່ໃຫ້ເວົ້າດັງນະເນາະ.
ຕຶກເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງເนาะ คนเบิ่งคนเลียนแถวนะท่านผู้ชม โอ้ เขาต้องไวได้นี่ เพราะว่าคนมาเลียนแถวหลายคนเนาะ
ປະເທດຍີ່ປຸ່ນນີ້ເປັນປະເທດແລກ ແລະ ເປັນປະເທດດຽວທີ່ຂ້ອຍເຫັນແບບວ່າຄວາມສະອາດແບບໂຄດຂອງໂຄດເນາະ. ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ Asian Life. ຕอนนี้เรายังอยู่ญี่ปุ่นเนาะ อันนี้ตอนเช้าเด้อท่านผู้ชมเนาะ <coughs> มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายเนาะที่เราจะอยู่ญี่ปุ่นเนาะ เรากำลังจะเดินทางต่อเนาะ แต่ว่านั่นนะ ข้อยตื่นมาตอนเช้า มื้อนี้ประมาณ 8 โมงจะครึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่านั่นนะ ข้อยอยากให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่าตอนเช้านะ ตอนเช้ามันจะเป็นจังไดเนาะ แต่ว่าตอนนี้ข้อยจะให้ทุกคนเบิ่งว่านั่นนะ เห็นบ่ท่านผู้ชม การเดินทางจากโรงแรมเนาะ จากอันน่ะโรงแรมอันนั้นนะ ชินจูกุเนาะ APA เนาะ ผมพูดของห้องอย่างแต่ว่ามันมี APA อยู่เนาะ ค่อยเดินทางอันนั้นนะจากนี่ไปสนามบินด้วยรถบัสรถเมล์นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งว่าอันนั้นนะมันเดินทางกันจังได เดี๋ยวจะไปทันรถเมล์เนาะ
Terminal
Only one.
Which terminal?
Terminal 1.
Terminal 1.
Yeah. เราจะขึ้นรถเมล์แล้วเนาะ Oh, thank you. ถามว่านั่งใส่ได้บ่ นั่งใส่ก็ได้ครับ ขึ้นรถเมล์เนาะ อันนี้ก็คือในรถเมล์เลย แต่ว่าอยู่ญี่ปุ่นด้วยมารยาทเขาจะไม่ให้เว้าดังนะ อันนี้บรรยากาศในรถเมล์เนาะ จากโรงแรมเข้ามาย่าง บ่เป็นย่างนะ ติดโรงแรมเขาเลยเนาะ ราคาจากโรงแรมไปสนามบิน 32,000 เยนเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือบรรยากาศและมีอย่างเป็นน่าสนใจเราจะถ่ายให้เบิ่งนะท่านผู้ชมเนาะ นั่นนะ เข้ามาเบิ่งว่านั่นนะ รถเมล์ญี่ปุ่นมันจะออกตามโมงแท้บ่เนาะ ข้อยมีเที่ยว 8 โมงครึ่งเนาะ เห็นบ่ เดี๋ยวนี้นะ 8 โมง 28 แล้วเนาะ มีคนบ่มีคนฮอดโมงมันออกเลยนะท่านผู้ชมเนาะ 8 โมงครึ่ง 8 โมงครึ่งเนาะ มีซ้ายเลยท่านผู้ชมเนาะ อันนี้แหละยอมใจของคนญี่ปุ่นนะ
車内のご案内をご覧ください。成田空港では、第3旅客ターミナル1여객 터미널 순으로 정차합니다. 그럼 도착할 때까지 편안한 시간을 보내시기 바랍니다.
ท่านผู้ชมเนาะนี่ก็คือใจกลางโตเกียวเนาะเรากำลังจะออกเดินทางไปสู่สนามบินนาริตะเนาะงามงามแท้ท่านผู้ชมเนาะตึกเฮือนซานบ้านซองเนาะเนื่องจากว่าข้อยขี่รถเมล์เนาะข้อยก็จะพยายามถ่ายเท่าที่ถ่ายได้ท่านผู้ชมเนาะเพื่อให้ทุกคนได้เห็นนั่นเองโอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้เราได้มาเดินทางมาฮอดสนามบินนาริตะแล้วเราออกจากโรงแรมเรา8:30ตรงเลยเนาะมาฮอดสนามบินนาริตะเนาะ Terminal 1เนาะเดี๋ยวเบิ่งจักโมงพอดี 10 โมงตรงเนาะท่านผู้ชมเนาะพอดี 10 โมงตรงเนาะ 9:58ท่านผู้ชมเนาะถ้าผู้ใดขี่ยนต์แบบใดก็ต้องกะเอาเนาะจาก 8:30มาฮอดที่ 10 โมงเนาะท่านผู้ชมเนาะข้อยจะให้เบิ่งบรรยากาศบอนนั่นแถวเช็คอินก่อนเนาะแล้วหลังจากนั้นน่ะนะเราจะไปเอากระเป๋าเนาะกระเป๋าที่ข้อยฝากไว้นะท่านผู้ชมเนาะเวลาข้อยมาแล้วข้อยได้ฝากกระเป๋าไว้เนาะหนึ่งอันที่สองมันน่ะข้อยต้องได้ไปส่ง Wi-Fi กับเจ้านะเพราะข้อยใช้ Wi-Fi อยู่ญี่ปุ่นเนาะถ้าผู้ใดมาญี่ปุ่นน่ะเช่า Wi-Fi เช่าโทรศัพท์หยังก็ได้เนาะคือ Wi-Fi ข้อยเช่ามื้อละ1,000 เยนเนาะประมาณเนาะ unlimit เนาะท่านผู้ชมเนาะ unlimit โอเคเก็บโอเคเนาะนี่อันนี้ก็คือสนามบินTerminal 1 บอนเช็คอินเนาะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าตอนนี้ข้อยจะไปหาบอน information ก่อนว่านั่นน่ะข้อยจะไปเอาอันนั้นน่ะ Wi-Fi ส่งให้เจ้าอยู่หม้องใดอิหยังซี้นะท่านผู้ชมเนาะเขาต้องไปถาม information เนาะเขาจึงสิบอกเราว่าอยู่หม้องใดเนาะเพราะทุกสนามบินมันจะใหญ่แล้วก็ต่างกันเนาะคนเบิ่งคนเลียนแถวนะท่านผู้ชมโอ้เขาต้องไวด้วยนี่เพราะว่าคนมันเลียนแถวหลายคนเนาะโอเคนะท่านผู้ชมเนาะอันน่ะเราลงมาอีกอันน่ะชั้นที่2แล้วนะท่านผู้ชมเนาะเพื่อเราจะมาเอากระเป๋าเนาะบ่แม่นเราจะมาเอากระเป๋าเราจะมาแม่นเราจะมาเอากระเป๋าแล้วก็มาส่ง Wi-Fi เนาะเราจะมาซอกหาเคาน์เตอร์กัน
エアプサン112便はただいま到着しました。
โอเคนะท่านผู้ชมเนาะอันนี้ก็จะเป็นพวกหม้องที่เขาเจ้าให้เช่าอันพวกโทรศัพท์พวก Wi-Fi เนาะ
Just inside free.
Huh? Yeah. Any box? All set? Thank you. Excuse me, and where this?
入国会 JAL ABC ですか？なんかここに JAL って書いてある。本当だ。北ウィン、北と入国会だから読めない。あ、でも North Pass 一回で。本当だ。 So pick up luggage.
Yeah.
Please keep the way. There they
That way? Okay, thank you. โอเคเนาะอยู่พี่ง่ายๆบ่ท่านผู้ชมเวลามาส่งน่ะมีแต่เอาเสียบแท่นหลักแล้วเลย วันนี้ข้อยสิมาเอากระเป๋าให้ก่อน มาเอากระเป๋าเขาแล้วก็ไป กินกาแฟจักบาทนะท่านผู้ชมเนาะ มองเอากระเป๋าอยู่ไหน ตอนค่อยมานะเขามาฝากกระเป๋าไว้เนาะเพราะว่ามันน่ะนะ อยู่ต่างประเทศมันจะง่ายท่านผู้ชมมันนะถ้าสมมุติเรามีกระเป๋าใหญ่ๆนะถ้าเราบ่อยากถือไปนำเนาะเขาเอาแต่เครื่องจำเป็นอย่างก็ได้ แล้วตัวใหญ่ๆเขาก็ฝากไว้สนามบินเนาะท่านผู้ชมเนาะ ข้อยต้องได้เฮ็ดไวๆเพราะว่าเนี่ยตอนนี้10โมงแล้วเนาะเพราะยนต์ข้อยขึ้น1โมงเนาะข้อยต้องได้เข้าไปทางในก่อนท่านผู้ชม เขาเข้าไปทางในแล้วเขาอยากให้อย่างข้อยเฮ็ดปานนั้นนะ เพราะว่าน่ะสนามบินมันคนท่าหลายนะท่านผู้ชม อันนี้คือบอลค่อยเอากระเป๋านะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือบอลที่ค่อยเอากระเป๋า ต้องได้ใส่อันนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้คือบอลเขาเอากระเป๋านะท่านผู้ชมเนาะ เขาเอาปีมให้เขาแล้วเขาก็ไปเอากระเป๋าอยู่ข้างในไม่เอาเนาะ Baggage Delivery บ่หรือว่าเขาอยากส่งไปให้หมู่ให้คู่ให้ผู้อื่นก็ได้เนาะ โอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้เราได้กระเป๋าแล้วเนาะ ค่อยฝากกันนะ4มื้อเนาะ4มื้อถึกอยู่อันน่ะ4,800 เยนท่านผู้ชม4,800 เยนข้อยก็บ่ฮู้ว่าเงินลาวเท่าไหร่เนาะ ข้อยคิดว่าเกือบประมาณ40 ดอลลาร์ประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ โอเคเนาะเห็นบ่4,800 เยนเนาะ เขาได้แล้ววันนี้เขาจะไปเช็คอินก่อนนะท่านผู้ชมนะแล้วเจอกันตอนวันเช็คอิน ท่านผู้ชมเนาะหลังจากที่เขาเช็คอินเนาะอันน่ะเช็คอินแล้วเอากระเป๋าเมียงอันน่ะเข้าอันนั้นเรียบร้อยแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะบัดนี้เขาจะเข้าไปทางในเลยบัดนี้นะเขาจะเข้าอันนี้เขายังอยู่ด้านนอกอยู่เนาะบัดนี้เขาจะเข้าหลังจากเช็คอินเอากระเป๋า ให้กับเจ้าแล้วเนาะเขาก็จะเข้าไปบอนตรวจคนเข้าเมืองบอนอย่างสักอย่างเนาะ ก็คืออันน่ะเดินทางอยู่เมืองลาวแหละ หลังจากนั้นเขาก็เข้าไปทางในแล้วไปซอกเกตซอกอย่างแล้วในการเขาจึง relax เนาะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้เขายัง relax บ่ทันได้เพราะเขายังบ่ทันเข้าไปทางในเท่านั้นท่านผู้ชมเนาะมันยังมีการกวดค้นนู่นนี่นั่นนะท่านผู้ชมเนาะโอเคเดี๋ยวไปกันเนาะกินกาแฟก่อน โอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้เขาเข้ามาด้านในเรียบร้อยแล้วเนาะเช็คออกเช็คอินแล้วก็immigration อย่างพวกนั้นเรียบร้อยมาแล้วเนาะตอนนี้เขามาอยู่ต่อหน้านะห้านนะกุชชี่ท่านผู้ชมห้านกุชชี่เนาะผู้ใดมีสู้มีแฟนผู้ใดอยากซื้อให้แฟนก็บอกเนาะ <laughs> มาช้อปปิ้งอยู่ญี่ปุ่นก็ได้อยู่ช้อปปิ้งใส่ก็ได้เนาะอันนี้ห้านกุชชี่เนาะท่านผู้ชมเนาะกุชชี่กุชชี่แต่ว่าตอนนี้เนาะเขาจะไปซอกกินข้าวกันท่านผู้ชมเนาะเขาจะไปซอกกินข้าวกันก่อนเขาจะขึ้นยนต์เขาต้องให้มันเต็มท้องเนาะท่านผู้ชมเนาะโอเคเขาจะไปซอกกินข้าวกันนะห้างตัวนี้อันนะมีแต่ห้างดังๆนี่จ้ะแล้วก็จะทายกล้องหน้านะ Tiffany Chanel SK Restaurant and Cafe ไปทางนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะหลังจากเขาเข้ามาทางในกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมเนาะเขาจะให้เบิ่งอันนี้อันนึงเนาะห้องน้ำท่านผู้ชมตอนนี้เขาอยู่ห้องน้ำเนาะ <laughs> ญี่ปุ่นนี่เป็นประเทศที่ค่อยเดินทางมาเกือบว่านะทุกทวีปเนาะเกือบว่ารอบโลกเนาะประเทศญี่ปุ่นนี่เป็นประเทศแรกและเป็นประเทศเดียวที่ค่อยเห็นแบบว่าความสะอาดแบบโคตรของโคตรเนาะโอเคเดี๋ยวค่อยเบิ่งห้องน้ำสถานีห้องน้ำได้เนาะเห็นไหมเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมห้องน้ำเนาะห้องน้ำรวมนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมบอลเนียวบอลอย่างเนาะโคตรสะอาดเลยท่านผู้ชมเห็นไหมนอนก็ได้ท่านผู้ชมห้องน้ำของเจ้านะห้องน้ำสาธารณะเนาะโอเคนะท่านผู้ชมเนาะอันนะเขาก็จะขอปิดคลิปตัวนี้อันเพียงเท่านี้เนาะถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นให้กำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปท่านผู้ชม